สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ จะเสนอขายเลยนะคะ รถบ้านคันนี้นะคะ มาแลกรถที่เต็นท์ไปนะคะเขาแลกรถเบนซ์ไปเนาะ เป็นรถเบนซ์ตัว สี่ประตู เอา เอส ยู วี นะคะ คันนี้มา turn อ่านะคะสำหรับ Toyota Fortuner สีขาว เครื่องดีเซล สามพัน คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านที่มาแลกรถเบนซ์นะคะ เราก็ขายต่อนะคะ สภาพเดิมตัวเดิมแบบแบบแนวทางนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้เป็นตัว V นะคะ ออปชั่นเป็นตัว V นะ เบาะไปเบาะปรับ คนนั่งปรับไฟฟ้านะคะ ก็คือคนระหว่างไอ้ไม่ใช่คนขับปรับไฟฟ้า คนนั่งปรับธรรมดานะคะ ปรับ manual นะ ตัวนี้ก็ได้เป็นชุดแต่ง ได้เป็นล้อแม็กสวยงามนะคะ กับสเกิร์ตนะคะไอ้บันไดข้างนะคะ ก็มีความหล่อนะคะ ความหล่อความหล่อได้เดิมบ้านของเขาล้วนๆนะ คันนี้ไมล์ติดรถมาประมาณแสนปลายๆคาบเกี่ยวสองนะคะ ไมล์ติดรถมาประมาณประมาณการนะคะ ที่ใช้งานมานะคะ โดยเดิมเจ้าของเดิมนะคะ เป็นรถครอบครัวแท้ๆนะคะ รู้สึกประวัติการขับเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะ ที่เห็นมารับรถไปนะคะ ก็ดูแล maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดีมากตามวาระนะคะ ของเราก็ได้เป็นเค้าโครงนะคะ เดิมบ้าน เราจะต่อไปเราจะล้างและขัดทำความสะอาดทั้งคันนะคะ นับจากนี้นะคะ คือรถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็ เสนอเป็นทางเลือกขึ้นไลน์ขึ้นเพจขึ้นเว็บ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะศูนย์บาทรับรถได้เครดิตดีๆ ชั่วโมงนี้นะคะ รับรถไปใช้เลยหล่อๆสีสวยกริบๆนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท หก ปีนะคะ ติดต่อทีมขายของเรานะคะ ชื่อคุณ Tanyong นะ คุณ Tanyong ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะคะ และอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า ห้า เก้า สอง นะคะ สำหรับทีมขายทีมขายประจำเต็นท์ประจำรถนะ คันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ได้ความแน่นความเดิมนะคะ ความสดของตัวรถนะคะ อันนี้การันตีด้วยคุณภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ ในการที่เมียไปลองรีวิวหรืออ่าขับรถนะคะ ก็ได้ คือได้ความที่เป็นมัธนะสมรรถนะที่ว่า แน่นมากนะคะ อันนี้เบอร์ทีมขายนะคะ ฝากไว้นะคะ ฝากไว้นะคะ ชื่อคุณ Tanyong นะ อันนี้ add ไลน์คุยกันได้นะคะ กับทีมฝ่ายขายของเรานะ อันนี้เบอร์ทีมขายนะคะไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับรถบ้านคันสวยคันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี